เนี่ยสิบเอ็ด จะเปรียบเทียบระหว่างสองดอก ดอกหนึ่ง ไม่ทาสบู่อีกดอกหนึ่งทาสบู่
อืม
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนจะพามาเบิงคุณพ่อบ้าน คุณพ่อบ้านจะมาเฮ็ดหยัง
มาบอกเทคนิคคุณผู้ชมเทคนิคเล็กๆน้อยๆพร้อมพิสูจน์ ว่าจริงหรือเท็จ มโนหรือเปล่า
อืม
ที่เขาว่าเอาสบู่ทาช่วยให้สกรูยิงเข้าดี ก็จะมาทดทดสอบ ด้วยสว่าน มากิต้า รุ่น เอช พี สามสามสาม ดี นะ มากิต้าแท้เลย เดี๋ยวผมจะเทส ผมจะปรับ ปรับอยู่ในหมวดมัน รุ่นนี้มันจะปรับได้สามอย่างมีกระแทกมี มีสว่านแล้วก็มีสกรู ผมจะปรับ ไปทางหมวดสกรูเพื่อที่ยิงสกรูให้ดู แล้วก็จะปรับ หมวด torque เนี่ยให้แรงบิดมันอยู่ที่ สิบเอ็ด เท่ากัน เนี่ยสิบเอ็ด จะเปรียบเทียบระหว่างสองดอก ดอกหนึ่ง ไม่ทาสบู่อีกดอกหนึ่งทาสบู่
อืม
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เราจะยิงดอกที่ไม่ไม่ทาสบู่กัน สิบเอ็ดปรับ ความเร็วอยู่ที่เบอร์หนึ่ง
อู้อู้ทะลุ
ไม่ใช่รู้นี่คือสุดของหมวด torque แล้วถ้าเป็นเสียงคือ
อืม
สุดแล้ว ลงต่อไม่ได้แล้ว
อืม
เนี่ยเบอร์สิบเอ็ดเท่ากัน เบอร์สิบเอ็ดเท่ากัน นี่คือสบู่ มาชนิดเดียวกัน
ว้าว
สุดเลยครับ
โอ้โห
ย้ำอีกรอบ สรุปว่าไม่ได้มโนครับ
อืม
ใช้ได้ แจ๋ว
โอเค นี่เคล็ดลับ ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า แม่นบ่คุณพ่อบ้าน
ก็มีแค่นี้แหละครับ
อ่า
ก็ใครยังไม่กดติดตาม รีบกดเลยนะครับ คลิปใหม่ๆ คุณภาพรออัปโหลดอีกเพียบเลย
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปคลิปพวกแพนมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า